ซี ศิวัฒน์เผยเหตุการณ์เกือบจบรักเอมี่ถึงขั้นไม่ให้แต่งงานด้วย เป็นอีกคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานและเข้าประตูวิวาห์เป็นที่เรียบร้อย ระหว่างหนุ่มซี ศิวัฒน์กับเอมี่ กลิ่นประทุม ที่เพิ่งครบรอบแต่งงาน 8 ปีไปเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา โดยเราจะเห็นโมเมนต์ที่น่ารักของพวกเขาเรื่อยๆ ผ่านทางอินสตาแกรมเรียกว่าทั้งสวยและหล่อเหมาะกันสุดๆล่าสุดทั้งคู่ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการสารพัดเพื่อน โดยหนุ่มซีเล่าว่าเรื่องนี้ไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน เป็นเรื่องที่พีคมาก ซึ่งก่อนแต่งงานจะมีโทรศัพท์2เครื่อง มีไลน์กลุ่มเพื่อน โดยจะคุยเล่นกันเรื่องผู้หญิง ซึ่งอยู่ๆมีไลน์เด้งขึ้นมาว่าที่รัก เลยรู้ทันทีว่าเป็นเอมี่ ซึ่งปกติเป็นคนไม่เช็คมือถือ แต่วันนั้นคงจะทนรำคาญเพราะไลน์เด้งไม่ไหวจึงหยิบมาดู พร้อมบอกว่าไม่คิดว่าจะชั่วขนาดนี้ มึงไม่ต้องแต่งงานกับกูแล้วค่ะ เป็นคำพูดของเอมี่ ซึ่งทางด้านซี ศิวัฒน์ก็ขอโทษอย่างหนัก และเอมี่ก็ได้หายไปอยู่กับเพื่อนพักหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดมานานหลายสิบปีแล้ว และถือเป็นความลับอย่างหนึ่ง ส่วนทางด้านความรักระหว่างเอมี่กับดีเจแมนที่เคยมีความรักกันนั้น เอมี่เล่าว่าสมัยก่อนตอนมาเรียนที่ประเทศไทยใหม่ๆ เป็นเด็กลูกครึ่งพูดไทยไม่ได้ ซึ่งดีเจแมนเห็นแล้วรู้สึกประทับใจ และเรียกเอมี่ว่า puppy love นั่นเอง